บ้านน้อยหลังนี้มีคนอยู่บ่
สร้างเว้าแท้นอจากคนรูปหล่อตัวนี้ โอ้ยถามเอาก็ได้ดอกว่าจะไม่หยังแล้วน้องล่ะมาหาอ้ายแต่เศร้าแต่เสี่ยวแท้
อ๋อ ว่าสิมาถามเรื่องปุ๋ยที่อ้ายใส่นั่นละเห็นไทบ้านเพิ่นเว้าอยู่ตลาด ว่าอ้ายได้ปุ๋ยดีมาอยากใส่อยากรวยนำหมู่เพิ่นสั่นตัวเนาะ
อ๋อว่าแต่เรื่องหยังเรื่องปุ๋ยสามจังหวะนี่เองปุ๋ยสามจังหวะกับปุ๋ยกินได้เร็วกินได้นานธาตุอาหารหลาย
อ๋อ แนวใดอ้าย
โอ้ยว่าแต่เข้าใจเอ้าฟังเด้อเหลวบัดนี้น้องละเอ้ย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 
โอ้ย เว้าเอาก็ได้ดอก
ก็คือให้ใส่ปุ๋ยตรากบเงินกบทองสำหรับเร่งงามเร่งต้นเร่งใบสำหรับสูตร 18 5 3 หรือสูตร 22 4 4 ถ้าสำหรับเร่งฟักข้าวโพดเร่งร่วงเข่าขยายลำอ้อยให้ใส่ปุ๋ยตรากบเงินกบทองสูตร 15 5 20 ถ้าสำหรับระเบิดหัวมันขยายหัวมันให้ใส่ปุ๋ยตรากบเงินกบทองสูตร 6 3 30
อ๋อ น้องเข้าใจแล้ว อยากได้ผลผลิตอีหยังดี อีหยังหลายก็ให้ใส่ตามสูตรที่เพิ่นแนะนำ
แม่นและตอนนี้เพิ่นจัดโปรพิเศษแจกแหลกน้ำเด้อซื้อปุ๋ยตรากบเงินกบทองครบ5กระสอบรับกระติกน้ำ10 ลิตรครบ10กระสอบรับผ้านวมครบ15กระสอบรับหม้อสุกี้ครบ20กระสอบรับพัดลม16นิ้วครบ30กระสอบรับหม้อหุงข้าวชาบ 1.5 ลิตรมื้อนี้ฮอด30กันยายนนี้ทอนั่นเด้อ
หาซื้อได้แล้วที่ร้านทวีผล เยื้องปั๊มน้ำมันปตท.สหกรณ์สีคิ้ว โทร 086-549-2786 086-549-2786 ปุ๋ย 3 จังหวะ กินได้เร็ว กินได้นานธาตุอาหารหลาย ต้องปุ๋ยตรากบเงินกบทองทอนั่นพี่น้อง